ห้าเกมเลยนะเก่งมาก
สามชั่วโมงไม่ใช่สองสาม
ผมมาทุ่มผมมาแล้วทุ่มนึงแล้วไง
อ๋อมาช้าไง มาช้าใช่ไหม
ทุ่มทุ่มสามทุ่มเออผมมาทุ่มนึงแล้วอะ
ไปอย่างรวดเร็ว ถ้าพี่ไม่ปฏิเสธก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะใช่ไหม
ได้ มีก็ล่ะ เออ มาดิมีคนมาเลยเนี่ยมาไง
มาดิมาดิ
เก็บขาไว้ขับรถบ้างเถอะ
พอดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ตีไม่ไหว
มาดิมามาก็ยังเดี๋ยวยังยังตีแต่ผมเลิกแล้ว
อ่าพี่น้ามาพอดีเลยงั้นลงเลย
เออเออเออโอเคเจอกันเจอกันหมดโอ้ยเออเออเสียแล้วเสียแล้วไหม
พี่น้าขาดคนอีกคนนึงอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอา
ขอสามอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อะไรเนี่ยนักกีฬาอะไรเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
เจไม่ได้
พอแล้วค่ะ
ขอเข้าก่อนเดียวนะ
จ้ะ
เอา
ตรงนี้พี่จ่ายตรงนี้เลยไหมลูก
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยเอ้ยไป
ได้ค่ะ
เดี๋ยวกูหาเบียร์มากินป่าไม่มา ลูกไหนก่อน
นี่อะไรพี่นัทลืมอะไรเหรอ
ป่าไม่ได้อะไรจ่ายพี่อะ
พี่เจ พี่เจสี่เกมสี่ลูกหนึ่งห้าแปดค่ะ
ใช่
สแกนตรงนี้ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
เอาเดี๋ยว
พี่เจเขาจะเข้ากลุ่มไว้ไหมอะคะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เขามาเข้ากับพี่เขาใช่ไหม
อืมโอเค ใช่ใช่
อ๋อ
เข้ากลุ่มไว้เวลา
จะได้จองใช่ไหม
เวลาลงชื่อค่ะ เวลาลงชื่อมา
หนึ่งห้าแปดนะลูก
หนึ่งห้าแปด
นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้
ช่างวัดไปไหนแล้ววะช่างวัดอ่ะ
นี่นะ
ขอบคุณค่ะ
กลับไปแล้วเหรอรู้มั้งพี่เท่าไหร่วะเอาเอามานี่เดี๋ยวพี่
สี่เกม
สี่นี่ห้าหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทสี่เกมพี่โบ๊ทกี่เกมอ่ะสี่เกมหนึ่งห้าแปดสี่สิบสองขอบคุณค่ะ
เจบอกว่าเราสามทุ่มห้าสิบแล้วกับเจ
ฮะ
เขาเนี่ยเหลือเวลาสามทุ่มห้าสิบแล้วก็เอามาเอามารอเวลา
ออกมารอไว้หมดแล้วใช่ไหมเวลาเหลือเจก็เดี่ยวไปเลยเจสวัสดีค่ะ
เจ ครับ.